สัจธรรมเที่ยงแท้ บ่มีเปลี่ยนแปรผัน วัฒนธรรมกับคนเคียงคู่กันประดับเอ ผู้ใดหันเหห่างทางธรรมบ่ของเกี่ยว ชีวิตมีแต่แห่งเหี่ยวด่างทั้งกระด่างด่างดำ สัจธรรมเที่ยงแท้บ่มีเปลี่ยนแปรผัน คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ยังคงที่คือเก่า อยู่ที่ว่าเฮานั่นสินำมาปฏิบัติ ได้หน่อยหลายปานใด เห็นว่าสัจธรรมเที่ยงแท้บ่มีเปลี่ยนแปรผัน วัฒนธรรมเคียงคู่กันประดับเอ วัฒนธรรมประเพณีเป็นเครื่องประดับ ของคนเฮา มีความงดงามในญาติโยม นี่ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีอย่างหนึ่ง ที่ ญาติโยมได้พากันเฮ็ดพากันทำมา อาตมามาอยู่วัดมณีวนารามนี่ก็ สิบปีโอ้แต่ละปีก็เห็นโอ้หลาย คณะธรรมสวนะสามัคคีพร้อมทั้งญาติทั้งโยมเพิ่นพากันเฮ็ดพากันทำ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ที่ควรรักษาไว้ สืบสืบต่อไปเห็นว่าวัฒนธรรมเคียงคู่กันประดับเอ ผู้ใดหันเหห่างทางธรรมบ่ของเกี่ยว ชีวิตมีแต่แห่งเหี่ยวด่างทั้งกระด่างดังดำผู้ใดบ่มีธรรมะในจิตในใจเห็นว่าเปรียบเสมือนต้นไม้ ที่ขาดน้ำ น้ำก็คือธรรมะให้ความซุ่มความเย็น ต้นไม้นั่นมันก็สีเขียวงาม คือกันกับจิตใจของคนเฮา ถ้า คนเฮาบ่มีธรรมะในจิตในใจ ชีวิตก็มีแต่แห่งเหี่ยวด่างทั้งกระด้างด่างดำเพิ่นว่า เป็นจิตใจที่เหือดแห้งเป็นจิตใจที่ฮ้อนที่ห้น ธรรมะนั่นเฮ็ดให้จิตใจเฮาซุ่มเย็น มีจิตผ่องใสมีใจสงบ เฮ็ดให้เฮานี่พบความสุขที่แท้จริง สะจิตตะบริโยทปนัง การชำระจิตใจของเจ้าของให้ผ่องแผ้ว เฮ็ดให้เฮานี่มีความสุขในแต่ละมื้อ นี่ญาติโยมถ้าแห้งเหี่ยวด่างทั้งกระด่างดำดำมันว่า สัจธรรมเที่ยงแท้บ่มีเปลี่ยนแปรผัน วัฒนธรรมกับคนเคียงคู่กันประดับเอผู้ใดเห็นเหห่างทางธรรมบ่ของเกี่ยวชีวิตมีแต่แห้งเหี่ยวด่างทั้งกระด่างด่างดำ คือว่า ญาติโยมหลายผู้หลายคน มื้อนี้มาเนาะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลทางกองอำนวยการ ตั้งแต่เช้ามาก็มี ญาติโยมหลายผู้หลายคนมาสั่งสมบุญสั่งสมกุศล บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางใจบุญกราบบุญไหวเข้าทางฝ่ามือ บุญฟังเข้าทางหูมื้อนี้เฮามาฟังธรรม ธรรมะโดยหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวราจารย์ ที่ได้แสดงพระธรรมเทศนาเนาะตอนบ่ายเฮาก็ได้บุญแล้วมื้อนี้ บุญฟังเข้าทางหูเพิ่นว่าการฟังธรรมนี่โอ้ได้บุญหลายถ้าเฮาตั้งใจ ฟังธรรมได้ขออัดขอธรรม ในการไปประพฤติปฏิบัติ ได้บุญเพิ่นว่าเออได้บุญ บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา เข้าทางตาจังใด เฮาเข้ามาพบกัลยาณมิตรมาพ้อญาติธรรม มาพ้อพระสงฆ์ เห็นแนวดีๆแนวงามๆมื้อนี้มีแต่แนวดีๆแนวงามๆมีแต่ผู้มาฟังธรรมเพิ่นว่ามาพ้อกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนี่ ถือว่าบุญดูเข้าทางตา บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางจิตทางใจ ก็คือการอบรมจิตใจนี่นะโยมเฮาได้ฟังธรรมแล้ว ฟังธรรมแล้วนำคำสอนนั่นไปอบรมจิตใจ ไปประพฤติปฏิบัติ นั่นแหละ บุญภาวนาเข้าทางจิตทางใจภาวนาก็คือเฮ็ดให้เจริญขึ้น เฮ็ดให้ดีขึ้น บุญกราบบุญไหวเข้าทางฝ่ามือโอ้มื้อนี้ ญาติโยมหลายคนก็มากราบพระไหว้พระเพิ่นว่า นี่แหละบุญกราบบุญไหวก็เข้าทางฝ่ามือ บุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางจิตทางใจบุญกราบบุญไหวเข้าทางฝ่ามือ นี่ได้บุญ ญาติโยมหลายคนกับตั้งใจมาตั้งแต่เช้าเนาะ ตั้งใจมาแต่เช้ามาโอ้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมื้อนี้มาสั่งสมบุญสั่งสมกุศลเพิ่นว่า เฮาได้มาสั่งสมบุญนี่บุญนี่เพิ่นว่าเป็นสื่อของความสุข สุขโขบุญยสะอุจโยการสั่งสมบุญนี่นำความสุขมาให้ เฮาสั่งสมบุญสั่งสมกุศลตามกำลังเจ้าของตามกำลังเจ้าของ เพิ่นว่าบาปใหม่ระวังไว้อย่าให้เขา บาปเก่าสำละไปอย่าให้เหลือ บุญใหม่สร้างไว้ให้เหลือเฟือ บุญเก่ารักษาไว้ให้เพิ่มพูน บาปเก่า บาปเก่านี่ โอ้บาปเก่าบาปใหม่หนูบางเทื่อก็มีบาปเก่าบาปใหม่ บาปใหม่นี่ระวังไว้อย่าให้เข้าเพิ่นน่ะอกุศลกรรมทั้งหลายนี่ ฮู้ว่ามันเป็นสิ่งบ่ดีบ่งามก็อย่าเฮ็ดอย่าทำมันว่า เออระวังไว้อย่าให้เขาเพิ่นว่า บาปเก่าชำระไปอย่าให้เหลือ สิ่งที่เป็นบาป ที่แล้วเฮาก็ฝึกจิตฝึกใจชำระไปเนาะอย่าให้มันเหลือเพิ่นว่าบุญใหม่ สร้างไว้ให้เหลือเฟือ บุญใหม่นี่โอ้สร้างไว้ มีบุญศีลกินท่านอยู่ไสแต่เฮาว่างเว้นจากภาระต่างๆ ไปสั่งสมบุญสั่งสมกุศลสั่งสมบุญสั่งสมกุศล บุญนี่เฮ็ดได้หลายอย่างหลายทางญาติโยมมื้อนี้ ญาติโยมมากก็เป็นบุญนะเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่นว่า บุญใหม่นี่สร้างไว้ให้เหลือเฟือ บุญเก่ารักษาไว้ให้เพิ่มพูน นี่แหละการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล